สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้คุณครู จะสอนในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเส้นตรงสี่เส้นมาประกอบกันนะคะ มีสี่ด้านและสี่มุม ที่สำคัญก็คือการที่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นคือ มุมทุกมุมต้องเป็นมุมฉากนะคะ จะมีทั้งหมดสองชนิดด้วยกันก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสำหรับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ คุณสมบัติพื้นฐานของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ นอกจากการที่มุมทั้งสี่มุมนี้เป็นมุมฉาก ซึ่งมีขนาดแต่ละมุมเท่ากับ เก้าสิบ องศากลางเท่ากับ เก้าสิบ องศาแล้วนะคะ ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ ด้านตรงข้ามจะมีความยาวเท่ากันยกตัวอย่างเช่น สมมติด้านนี้นะคะ ซึ่ง เรียกว่าด้านกว้างนะคะ สมมุติด้านนี้ยาว ห้า เซนติเมตร ด้านตรงข้ามก็จะยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตรเช่นเดียวกัน ส่วนด้านนี้เป็นด้านยาวเพราะมีความยาวมากกว่า สมมุติว่ายาวเท่ากับ แปด เซนติเมตร ดังนั้นด้านตรงข้ามก็จะยาวเท่ากับ แปด เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อมาสำหรับรูป สี่เหลี่ยมมุมฉากชนิดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ คุณสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ นอกจากมุมทั้งสี่มุม แต่ละมุมกลาง เก้าสิบ องศาแล้วนะคะ ทั้งสี่ด้านความยาวทั้งสี่ด้านจะเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูสมมุติให้ตรงนี้มันมีความยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตร ดังนั้นด้านอื่นๆ ด้านนี้ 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 ด้านที่เหลือก็จะยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตร เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือในรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าและสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เมื่อเรียน ศึกษาจนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ อ่า เป็นเรื่องเป็นบทต้นๆของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อย่างข้อนี้ ให้นักเรียนดูนะคะว่ารูปไหนบ้างของใช้ไหนบ้างที่มันเป็นมุมฉาก ครูตัวอย่างให้ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆ อย่างไหนเรียกว่ามุมฉาก นักเรียนสามารถเอาไม้บรรทัด หรือ ธนบัตรแบงค์แต่ละแบงค์เนี่ยมาดูก็ได้ มุมแต่ละแบงค์นั่นแหละเขาเรียกว่ามุมฉาก หรือยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเห็น ที่ครูนำกระดาษนี้มาไหมคะ ตรงนี้ มุมตรงเนี้ยเนี่ยเป็นมุมฉากนักเรียนสามารถนำไปทาบได้เลยเนี่ยนำไปทาบได้เลยเห็นไหมคะถ้าทาบไปแล้วมันเท่ากับมุมฉากแปลว่าของชิ้นนั้นๆมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นักเรียนทาบดูว่าไหนไม่ใช่ไม่เข้ามุม แปลว่ามันไม่ใช่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือง่ายที่สุดก็คือไม้บรรทัดนะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการมาทาบไม้บรรทัดที่เป็นมุมฉากเส้นตรงนะคะมาทาบได้ก็จะทำให้เรียนเข้าใจว่าอันไหนเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อ่า ทำมานะคะเนี่ยนักเรียนสังเกตดูที่เขาบอก มันมุมทุกมุมจะต้องได้เท่ากับเก้าสิบองศานะคะโดยนำไม้บรรทัดธนบัตรหรือ ขอบหนังสือก็ได้มาทาบ นักเรียนดูนะอย่างตัวเนี้ยเป็นมุมฉากไหมคะทาบไป ทาบไปแล้วได้ไหมคะ น่ะ ไม่ได้เท่ากับมุมฉากนักเรียนดูนะแสดงว่ามันไม่ใช่มุมฉากนะคะ เสร็จจากหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสร็จแล้วปุ๊บนักเรียนก็มาทำที่หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหก อย่างข้อนี้เขาให้แยกว่ารูปไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและรูปไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัสแน่นอนมุมทุกมุมคือเป็นมุมฉากเก้าสิบองศาและที่สำคัญถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าความยาวด้านตรงข้ามจะยาวเท่ากันนะคะ ส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้าน มีความยาวเท่ากันนะคะ จากนั้นนักเรียนก็มาตอบคำถามตรงนี้นักเรียนจะต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะในการวัดความยาวนะคะเนี่ยสี่เหลี่ยมก ขคงเนี่ย ดูวัดแล้วดูว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมชนิดใดนะคะแล้วมันกว้างกี่เซนติเมตรยาวสี่เซนติเมตรนะคะ อ่ะลอง ศึกษาดูนะคะขอให้สนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะสวัสดีค่ะ